อ่าโอเคครับมา สวัสดีครับคุณครูครับข้อนี้มีคำตอบไหมเอ่ยผมพยายามรอคุณครูหลายๆท่าน ที่จะตอบเข้ามาอยู่นะครับผลรวมของขาสัตว์ทั้งสองสองชนิดนี้เป็นหกสิบขาข้อใดเป็นไปไม่ได้ คุณครูลองมาพิจารณากันเป็นไปทีละช้อยดีไหมครับ อ่าข้อนี้ต้องลองพิจารณากันทีละช้อยข้อนี้ไม่ต้องสร้างสมการข้อนี้ไม่ต้องมี x มี y มีอะไรก็ได้ แต่คุณครูลองมาพิจารณากันก่อนนะครับคุณครูลองมาดูกัน ข้อนี้หกสิบขามันมันมองได้หลายแบบคุณครูครับ ข้อนี้นั้นถ้าป้าสมศรีจะเลี้ยงไก่มากกว่าวัวเป็นไปได้ไหมเอ่ย อ่าเป็นไปได้ไหมเอ่ย อ่ามีคอมีเสียงแตกฮะมีงองูด้วยมีคอควายด้วยเรามาลองดูกันข้อนี้เลี้ยงไก่มากกว่าวัวได้ไหมครับสมมติเลี้ยงวัวตัวเดียว ได้ไหมวัวตัวเดียวมีสี่ขา ก็ที่เหลืออีกห้าสิบหกขาก็จะเป็นของไก่ ไก่ห้าสิบหกขาก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นยี่สิบแปดตัว เป็นไปได้ไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับไก่ยี่สิบแปดตัววัวหนึ่งตัวก็ถือว่าเลี้ยงรวมกันก็ได้หกสิบขาก็แปลว่าข้อหนึ่งก็เป็นไปได้อยู่ในมุมมองผมนะ ต่อไปมาดูขอไข่ขออนุญาตนะฮะไล่ไปทีละช้อยนิดนึง เลี้ยงวัวมากกว่าไก่ได้ไหมคุณครู เลี้ยงวัวมากกว่าไก่ได้ไหมเช่นสมมติข้อนี้นะผมเอาปากกาสีน้ำเงินนะวัวเลี้ยงสักสิบตัวคุณครูครับ วัวเลี้ยงสิบตัว อ่าไม่เอาสมมติเอาวัวสัก วัวเลี้ยงสักสิบ สิบสิบเท่าไหร่ดีคุณครูครับเอาสักสิบสามตัวสมมติเนาะ เอาสี่คูณเข้าไปคุณครูครับจะได้ห้าสิบสองขา ใช่ไหมคุณครูครับ ก็จะเหลืออยู่แปดขาก็แปลว่าเขาจะเลี้ยงไก่อยู่สี่ตัวก็เป็นไปได้นะผมว่า ก็แปลว่าขอไข่ขอควายก็เป็นไปได้อ่ะขอไข่ก็เป็นไปได้ต่อไปมาดูขอควายนิดนึงนะข้อนี้เป็นข้อสอบวิเคราะห์ครับคุณครูต้องวิเคราะห์ไม่ได้ใช้ความยุ่งยากอะไรข้อนี้ตอบคอควายกันเข้ามาแล้วประมาณ สามแสน คน <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาข้อนี้กันทำไมข้อนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้เอ่ยคุณครูครับเรามาดูกันนะข้อนี้นั้นไก่สิบสามตัวสมมุตินะไก่สิบสามตัวนะครับมันจะกลายเป็นขาอยู่ทั้งหมดกี่ขาครับนี่เอาสองคูณเข้าไปใช่ไหมครับจะกลายเป็นขาอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกขา แต่โจทย์บอกว่าเราจะต้องรวมกันให้ได้หกสิบขา ดังนั้นหกสิบขาแปลว่าเหลือขาให้วัวอยู่เท่าไหร่ครับนี่คุณครูจะเหลือขาให้วัวอยู่ทั้งหมดเอ่อสามสิบสี่ขา ผมคิดถูกไหมเอ่ย อ่าสามสิบสี่ขา อ่าสามสิบสี่ขาครับคุณครูครับเหลือสามสิบสี่ขาถ้าเราเอาวัวมาหารหมายถึงเราเอาสี่ไปหาร จำนวนขามันต้องหารลงตัวใช่ไหมครับคงไม่มีวัวขาด้วนอยู่ในวงโคจรของเราเนาะคุณครูเนาะแต่โจทย์อาจจะไม่คุมโจทย์อาจจะคลุมเครือก็ได้ข้อนี้ สมมติว่าโจทย์ให้มีวัวขาด้วนได้อะไรถ้าจะประมาณนั้นก็อย่ามาเป็นโจทย์เธอเนาะคุณครูเนาะ อ่ะโอเคครับดังนั้นข้อนี้นั้นคุณครูจะเห็นว่าข้อนี้หารไม่ลงตัวใช่ไหมครับคุณครูครับหารไม่ลงตัวแปลว่า หารไม่ลงอ่าถ้าหารไม่ลงตัวแปลว่าข้อนี้แหละที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ใช่ไหม <laughs> อ่ามีคุณครูหัวเราะมาด้วยอ่าโอเคนะครับส่วนวัวหกตัวลองไปเช็คดูแล้วนะครับก็จะทำให้ไก่อ่าขออนุญาตเช็คนิดนึงข้อนี้ผมผมจะไปกาถูกทำไมตรงนี้เดี๋ยวขออภัยนะข้อนี้ถ้าวัวมีหกตัวก็จะเป็นกี่ขาครับ ยี่สิบสี่ใช่ไหมคุณครูครับยี่สิบสี่ขาก็จะเหลือขาให้ไก่อยู่เท่าไหร่ครับ ไก่ตัวนี้ก็จะเหลืออีกสามสิบหกขาอ่าสามสิบหกเป็นเลขคู่ก็น่าจะเป็นจำนวนไก่ได้งั้นคำตอบข้อนี้ฟันธงครับข้อที่เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องเป็นช้อยข้อคอควายดังนั้นข้อนี้คุณครูต้องกาข้อคอควายนั่นเองอ่าโอเคนะครับ ข้อนี้คุณครูเข้าใจไหมเอ่ย ใครเข้าใจพิมพ์ K มาให้ผมได้ไหมครับคนละ K ครับคุณครูครับขอคนละ หนึ่ง เค อ่าข้อนี้ข้อนี้เป็นข้อสอบอย่างง่ายแต่ว่าเป็นการพิจารณาถึงความเป็นไปได้อะไรสักอย่าง ก็เอามาฝากคุณครูไว้ยังไงก็อาจจะต้องเจอบ้างแหละนะสำหรับข้อนี้นะครับอ่าพิมพ์ K เข้ามาแล้วครับไม่ว่าจะ K ตัวเดียวหรือใครจะคอ เอ เค ก็ว่ากันไป นะคุณครูครับขอบคุณมากเลยอ่าโอเค